ปลาทูเตี้ย ต้มยำน้ำใสนะคะ นี่ค่ะ ซื้อปลาทูมาแล้วเราก็ควักไส้ออก ควักไส้กับเหงือกออก พอควักออกแล้วเราก็ล้างให้สะอาด ล้างด้วยน้ำเกลือก็ได้ ล้างด้วยน้ำเกลือ ต่อจากนั้นเราก็ตั้งน้ำใส่หม้อ พอใส่น้ำแล้วเราก็ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด หอม พริก ใส่ลงไปเลย แล้วปรุงรสด้วยเกลือ ผงชูรส น้ำปลา มะนาวเดี๋ยวไว้ใส่ทีหลัง ต่อจากนั้นเราพอน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ปลาลงไป ใส่ปลาทูลงไป แล้วก็ไม่ต้องคนนะ ก็ปล่อยให้ปลาทูสุก พอปลาทูสุกแล้วเราก็ ต้องใส่มะนาว ถ้าใส่มะนาวเราปิดไฟก่อน ปิดไฟแล้วเราก็ เอามะนาว <coughs> กับพริกทุบ แล้วก็ผักชีฝรั่งใส่ลงไป ใส่ลงไปแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลย แต่ก่อนจะใส่มะนาว เราปิดไฟก่อนนะ อย่าให้น้ำเดือด เพราะน้ำเดือดแล้วเดี๋ยวมันใส่มะนาวแล้วมันจะขม ปลาทูเตี้ยต้มยำน้ำใส